สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับจอมาดูนะครับผม วันนี้เราจะกลับบ้านนะครับผมก็คือ ขนของมาเต็มรถเลยครับผม ตรงนี้นี่ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ นี่ เต็มแล้วครับผมแล้วก็ข้างหลังก็คือแบบชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านบ้านอยู่แถวบ้านผมเองนะครับผมก็เลยผ่านไปนะครับผมเห็นเดินกลับบ้านนะครับผมต้องเดินไปไกลนะครับผมประมาณ18 กิโลนะครับผมก็เลยให้ นั่งไปด้วยนะครับผม เพราะว่ารถผมนี่ว่างอยู่นะครับผมก็เลยให้นั่งไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าฝุ่นมันจะเยอะขนาดไหน <laughs>
我那个
ฮะ
你我那把该的叫大开了，
แต่ก้าวว่าพันที่ป้าเนี่ย
我
哇，好恐怖啊！对对，
我把我我来叫。
嗯，哇，有点啊，โอ้ย มุดต่อเลย โอ้โห เขามุดต่อได้เหรอ โอเคลุงเขาแบบลูกชายมารับนะฮะ
เชื่อนะ
แล้วตึกใครล่ะ โอเคลูกชายเขามารับนะครับผม โอเคต่อไปเราก็กลับบ้านกันต่อนะครับ เดินรถครับผม โอเคทุกคนบอกเลยว่าฝุ่นเยอะมากๆนะครับผมช่วงนี้นะครับผม ถ้าไม่เชื่อนะครับผมก็ลองมาได้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคนแบบคนไหนนะครับผมไม่ชินถนนนะครับผมบอกเลยว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดล้มได้ก็ได้นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมเราเอาของที่ พ่อกับแม่ชอบนะครับผมเอาเลยกับแบบ ซื้อมาฝากแม่นะจ๊ะ <laughs> นี่ ของเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า แม่จะว่ายังไงนะครับผมว่าแม่เนี่ยชอบแบบอยากกินไส้อั่วมากนะครับผมไส้อั่วนะครับผมอยากกินมากนะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็เลยซื้อไปฝากนะจ๊ะเอาของมาฝากนะจ๊ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมว่าแม่จะชอบขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันนะจ๊ะ โอเคทุกคนถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้บอกเลยว่าฝุ่นเยอะมากๆครับ มีใครอยู่บ้าน อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จ้าดิ จ้า ให้เยอะกูให้เยอะกู โอ้โห ที่เรียกขนมนี่ เจ้าหรอเจ้าหรอ เจ้าหรอ เจ้าหรอเนี่ยเหรอ อ๋อยกไม่ไหว <laughs> โอเคไป หนักมากเลย อ่ะดิ โมสวัสดีครับ เอ๊ะ ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะดีนี่ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก สองหนึ่งโอ้โห หนักมากเลย <laughs> หนักแค่สองกระป๋อง สองกระเป๋าเลยครับผมไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปสวัสดีครับ โอ้โหตัวน้อย ตัวน้อยนี่กระดุกกระดิกอยู่นั่นแหละ โอ้โห ไปถึงบ้านสักที โอ้โหร้อนมากเลยทุกคน ร้อนมากๆโอ้
โอ้
ถึงบ้านแล้วจ้า นี่คือทั้งพ่อนะครับผม ทั้งพ่อจ้า อ๋อ ตับบิดาจ้ะปะ ตับบิดาจ้ะ
เรือ
ฮะ
ว่า还有
ดูหนวดหนวดหนวด หนวด
สวยไหม สวยไหม
อร่อยไหม สวยสวย หนวดสวย ยิ้มสวยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยว เราจะเอาของเนี่ยไปให้แม่ดีกว่า อันนี้ของแม่ ไส้อั่ว แล้วก็พี่สาวบอกว่าให้ซื้อKFC นะครับผมก็เลยลืมซื้อเพราะว่าตอนที่ผมกลับมาเนี่ยKFC ยังไม่เปิดนะครับผมเพราะว่าผมกลับ ตอนผมกลับเช้าเอ้ยไม่เช้าสิ ผมลืมซื้อผมก็เลยซื้อไก่ย่างมาตัวหนึ่งนะครับผม
ก็แบบเกลือ
อ๋อนี่ไก่หนึ่งตัวครับไก่ครับอันนี้ไส้อั่ว ข้าวเหนียว แล้วก็มีขนมด้วยนะครับผม ขนม
Ilum ta lo tu.
แล้วก็มีผลไม้ด้วยครับ
Lo ku ka.
โอเค เดี๋ยวเราจะให้แม่ชิมดีกว่ามัว น้องเปียซาด้วยอันนั้นฮะ อากอเลียฮากอเลีย
Ala.
ถูกปุ้ยเต
แบบว่า
เฮ้
Oh dia siapa olah.
ออกเลย
เอาเราอ่ะ
Oh.
แต่
No.
วันนี้วันพระแม่อดเลยต้องกินพรุ่ง
Da
นี้นะครับผม
ka thok no. Te ba ka.
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอไปติดตาม EP 2 กันนะครับผม EP 2 นี้เดี๋ยวจะให้ พี่สาวกับ แม่ได้ชิมนะครับผม
เราก็มาตั้งดีกว่า
ดูกันว่า มันจะ
แล้วมันค่ะ
อร่อยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวจะให้แม่ลองชิมนะครับผมดูซิว่าแม่จะอร่อยไหมนะ
บุ้งหมอ
โอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ จ้าดิ
เดี๋ยวจะมาตัดแหละ
จ้า
จ้า
จ้า จ้า
จ้า
จ้า เฮ้ยพี่สาว ฮะ อันนี้น้องชาย เฮ้ยดูพี่ ดูปากหน่อย กิบ
เอาตัวดูได้
โอ้กินหมากนะโอ้โหสีแดงเลย
ถ้าชอบที่รุ่นจ้ะ แม่พ่อจะ ตัวมันตัวที่บ้าน
อันนี้นี่หลานนะครับหลาน
จ้ะ
บ้านอยู่ที่อะไรนะ แม่อะไรแม่ฟ้าหลวงครับมาคนเดียวใช่ไหมให้ดูกันล่ะ
แต่ก็ได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนสวัสดีครับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ โอเคทุกคนเรามากินข้าวกันครับนี่ กับข้าวที่แม่ชอบนะครับผม ไก่แล้วก็ไส้อั่วนะครับ อันนี้น้ำจิ้ม หมอเมีย
กูกับเบอร์เบอร์อ่ะ
รอ
เออ
รอ
เออ กูครับ
โอ้ปล่ะ
โอ้ยเบอร์กูหง
ตู้เลยตู้เลย
กูบ้า
ตู้เลยตู้เลย
กูเบอร์ว่ะ
มากินข้าวกันก็คือ พ่อไปนอนที่วัดนะครับผมส่วนพ่อเนี่ยผมก็เอาผลไม้มา ฝากพ่อนะครับผมเพราะว่าพ่อผมเนี่ยกินเจนะ ส่วนแม่เนี่ยกินได้ทุกอย่างครับ <laughs> โมกว่าเลยเจ๊ นี่ แม่ฉัน สวยที่สุดเลย มันตัวละเกิดอะไรมั้ง ฮะ มันตัวเกิดอะไรมั้ง เอาไม่เอาหรอมั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน กินข้าวก่อนนะครับ เอาไม่รู้มั้ง